เดินดุ่มๆไอ้เหี้ยในลูกทำไงอ่ะ เฮ้ยมึงด่าใคร ป้าขอโทษโมโหมันอยู่ เล่นไม่ได้นิดหน่อยเล่นไม่ได้กลับไปเลยเดี๋ยวกูเล่นเอง
มึงเล่นเลย มึงเล่นเลย
กูเล่นได้แหมเล่นได้แค่นี้ได้รางวัลไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเล่นให้ดู
เออมึงเล่นเลย
พี่ขอห้าร้อยนะเดี๋ยวเล่นให้ดูเล่นไม่ได้นั่งนี่โบกรถพ่วงกลับบ้านไปเลย
เออ
ไป
หนูกลับบ้านเอง
ลิเกต้องร้องต้องรำ
ใช่
ใช่ไหมพี่
ถูก
ปีนแล้วร้องใช่ไหม
ใช่
งั้นร้องก่อนแล้วค่อยปีนทีเดียวเลย
มันต้องปีนไปร้องไป
ปีนไปร้องไป
เออเล่น
ไอ้สัตว์ได้รางวัลแล้วแม่ท่านนี่อย่าลืมนะห้าร้อยนะขึ้นเลยเอาท่อนซุงพาดหัวมาเลย
เล่นให้มันดู
โอ้โห
โอ้แหมกระจิตนิดดีจังแหมกระทัดหูอ่ะ
มึงมึงเอารางวัลไหมเนี่ย
เอาสิ
เออพูดให้มันอลังการหน่อยดิ
อยากกระจี้คอ
เออ
เออ
เอายัง
ยังที่ยังไม่ได้ร้องเลย
อ่าขยับลองเสียงให้เข้าที่มันชนกับหัวกูอยู่
นี่หัวใครกันแน่เนี่ย
น่ารักจริงๆ
ให้ลุกขึ้น
กำลังลุก
ลุกขึ้น
แป๊บหนึ่ง
ให้ไวๆ
กำลังจะลุก
ลุกขึ้น
ลุกไม่ได้
ลุกขึ้น
ลุกยังไง
ลุกลุกลุกขึ้น
มึงบอกรถพ่วงรอกูด้วย
เอ้าทำไมอ่ะ
ไม่ไหวหรอกโหตัวขนาดนี้โอ้โหพระคุณ
มึงไม่ยอมให้กูขึ้นไงเลยไม่ได้รางวัลไง
เนี่ยให้รางวัลเนี่ยขึ้นได้เปล่า
กูขึ้นไหวไหมล่ะ
ไอ้ก๊อฟผมสั่งให้รางวัลแล้วไม่ยอมไปเหรอ
เออเดี๋ยวขึ้นอีกรอบเดี๋ยวขึ้นอีกรอบหนึ่งขึ้นรอบนี้แล้วไปเลย
ตอบมานี่มา จะได้ได้รางวัล
ฮะ
เออไปเลยมึงอ่ะ
ผมเป็นหมอนรองกระดูกทับพระราชวัง
เฮ้ย
อะไรอะไรคืออะไร
ทับเส้นประสาท
โอ้